สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอยู่ศาลแม่ฮันนี่คือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องจะมาตามต่องวดครับ งวดวันที่ 16 พฤษภา 66 ครับผม บ่าวหน่องสิมาตามต่องวดของไผ บ่าวหน่องสิมาตามต่องวดของพี่สาวจากทางไกลครับผม พี่สาวจากทางไกลเพิ่นเว้าสู่ฟัง ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ช่องบ่าวหน่องเป็นเพียงแนวทาง ผู้ใดมักตัวเลขหรือบ่มักก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็บ่มีผู้ใดกำหนดได้เนาะครับเนาะ โชคดวงจังใดมันก็อยู่ที่ของไผของมัน ส่วนตัวเลขของพี่สาวมื้อนี้เพิ่นให้มา แต่ก่อนจะเอาตัวเลข เดี๋ยวบ่าวหน่องจะบอกว่าที่มาที่ไปของตัวเลขตัวนี้มาแต่ไส พี่สาวจากทางไกลเพิ่นบอกว่า เพิ่นฝันเห็นแม่ฮันนี่ครับ เพิ่นฝันเห็นแม่ฮันนี่ แต่บ่ได้เห็นตัวแม่ฮันนี่นะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นเห็นรูปแม่ฮันนี่ที่อยู่ข้างศาล เพิ่นฝันเห็นว่าอยู่ข้างศาล แล้วเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้มาจับลูกปิงปองอยู่ศาลแม่ฮันนี่ เพิ่นก็เลยบอกว่าให้บ่าวหน่องไปถ่ายรูป ไอ้รูปภาพรูปนั้นให้แหน่ ว่าเป็นแบบใด เพราะว่าในรูปนั้นมันมีเลข เพิ่นว่าจั่งซี้ ในรูปนั้นมันมีเลข แล้วให้บ่าวหน่องจับลูกปิงปองให้พี่นำ แต่ว่าพี่เห็นเลขอยู่ในรูปก็คือ 102 102 เพิ่นก็เลยบ่แน่ใจว่าเลขน่ะมันตรงกันกับที่เพิ่นเห็นบ่ เพิ่นก็เลยให้บ่าวหน่องมาเบิ่ง แล้วก็มาจับลูกปิงปอง นี่แหละ ในความฝันของเพิ่นมีส่ำนี้เพิ่นว่า จังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ เลขพี่สาวจากทางไกลก็คือ เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้เห็นรูปแม่ฮันนี่ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิพาไปเบิ่งรูปแม่ฮันนี่ครับ รูปนั้นเพิ่นบอกว่าอยู่บนไอ้ไหแดง นี่ครับ รูปที่เพิ่นเห็นก็คือรูปด้านบนนี่ครับ รูปด้านบนนี่มีตัวเลข มีจริงๆ ครับ ตัวเลขมันมีตัวใดแน่ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับ ตัวเลขในรูปนี่ก็มี 70 กับ 2 ครับ 70 กับเลข 2 แต่ว่าเพิ่นให้มา 102 เพิ่นให้มา 102 เพิ่นเลยให้บ่าวหน่องมาเบิ่งตัวเลขว่า มันแม่นเลข 1 คือที่เพิ่นเห็นบ่ แต่ว่าเลขในรูปมันเป็นเลข 7 ครับ 7 กับ 1 มันก็ตัวเดียวกันเนาะ 70 แล้วก็มีเลข 2 อยู่ตรงนี้ ก็บ่แน่นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวง เพิ่นอาจจะเห็นเป็น 102 ก็ได้ แต่เพิ่นบอกว่าเพิ่นเห็นในรูปนี้แหละครับผม เพิ่นเห็นในรูปนี้แหละ 102 เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยบอกความฝันให้บ่าวหน่องฟัง เพิ่นก็บอกว่าลองพิจารณาเอาเด้อว่า เลขตัวนี้มักนำบ่ มักบ่มักก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจ พี่สาวทางไกลฝันครับ ฝันว่าได้มายืนอยู่หน้ารูปแม่ฮันนี่ แล้วก็ได้มาจับลูกปิงปองแม่ฮันนี่ แต่เพิ่นบอกว่าเลขปิงปองเพิ่นบ่ฮู้ว่าเป็นเลขใด เพิ่นจำบ่ได้ เพิ่นจำได้แต่ว่าในรูปน่ะมีตัวเลข ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ 702 แต่ว่าเพิ่นให้มาคือ 102 แต่ในรูปนี่เพิ่นมี 702 ครับผม 702 ครับ 702 แต่ว่าในความฝันเพิ่นบอกว่าเป็น 102 เดี๋ยวบ่าวหน่องสิจับลูกปิงปองสามลูก หรือสองลูก แต่เพิ่นบอกว่าเพิ่นเคยจับก็คือไอ้สามลูก เพิ่นให้บ่าวหน่องจับสามลูก บ่าวหน่องก็สิจับสามลูกคือเก่าเนาะครับเนาะ ลองเบิ่ง ลองพิจารณาไปนำกันครับ เลขพี่สาวจากทางไกล 102 เดี๋ยวมาจับลูกปิงปองนำกันครับ นี่ครับลูกปิงปอง เดี๋ยวบ่าวหน่องสิจับลูกปิงปองเด้อ ให้ทุกคนได้ลุ้นโชคไปกับพี่สาวทางไกลครับ เพิ่นก็ให้เลขมามื้อนี้ ให้มาไวครับ ให้มาไว ปิงปองลูกแรกครับผม หมายเลข 5 ครับ ลูกปิงปองลูกแรกหมายเลข 5 เดี๋ยวเบิ่งลูกที่ 2 ลูกที่ 3 ครับ พี่สาวจากทางไกลเพิ่นให้บ่าวหน่องเป็นสะพานบุญให้ครับผม ให้บ่าวหน่องเป็นสะพานบุญให้ ก็ลองพิจารณาเอาเด้อครับเด้อ เลขงวดนี้สิเป็นตัวใด หมายเลข 2 ครับ 52 อีกละ 52 มันสิออกอีหลีบ่ หลายงวดแล้วเด้นี่ จับได้แต่เลข 52 นี่ ลูกที่ 3 ครับ หมายเลข 8 ครับผม 528 ครับ 528 528 เอาสิ ของพี่สาวทางไกลเพิ่น 528 เดี๋ยวบ่าวหน่องสิจับสองโต อันนี้ของบ่าวหน่องจับเองนะครับ จับสองตัว ลองเบิ่งสิเป็นตัวใด จับสองตัวนี้ของบ่าวหน่องเองเด้อ เอาไปฝากเอฟซีครับ ฝากเอฟซีทุกคน แล้วก็ฝากพี่สาวทางไกลนำ หมายเลข 9 ครับ หมายเลข 9 หมายเลข 9 ลูกที่ 2 ครับ หมายเลข 9 อีกครับ 99 99 เอา บ่แน่ครับ 99 ครับ 528 แล้วก็ 99 ของบ่าวหน่องจับฝากเอฟซี เลขของพี่สาวให้มาต่องวดก็คือ 102 เลขปิงปองบ่าวหน่องจับให้เพิ่นสามลูกก็คือ 528 แล้วก็บ่าวหน่องจับให้อีกเทื่อสองเทื่อก็คือ 99 ครับ ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ งวดวันที่ 16 พฤษภา 66 ครับผม คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา ช่องบ่าวหน่องเป็นเพียงแนวทาง ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวง บ่าวหน่องก็พยายามหาตัวเลขมาฝากทุกคน สิมักหรือบ่มักก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคน เดี๋ยวบ่าวหน่องสิไปทางใดแน่ เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิฟ้าวเอาคลิปลงให้เบิ่ง ก็ขอให้ทุกคนได้รับโชคไปนำกันคือเก่า เลขงวดว่างหันของบ่าวหน่องมาจับ เลขของแม่ยังบ่เข้าเนาะครับเนาะ 255 กับ 254 แต่ก็บ่เป็นหยังครับ เลขมันก็มีเข้ามีหลุดบ้าง เป็นธรรมดาเรื่องปกติเนาะครับเนาะ งวดนี้เฮาอาจจะได้โชคไปนำกันคือเก่า เดี๋ยวบ่าวหน่องสิมาขอมื้อใด เดี๋ยวบ่าวหน่องก็จะฟ้าวเอาคลิปลงให้เบิ่งเนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวหน่องมาขอให้พี่สาวทางไกลก่อน เพราะว่าเพิ่นให้เลขมาแล้ว เพิ่นก็เลยให้บ่าวหน่องมาจับให้ครับผม จั่งใดก็ขอให้ทุกคนโชคดี คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา มีโชค มีดวง เปิดโชคเปิดดวง รับโชครับดวงไปนำกันเนาะครับเนาะ งวดวันที่ 16 เมษา 66 ครับผม เอ้ย 16 เมษา 16 พฤษภา 66 ครับผม คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาเด้อ ขอบุญบารมีแม่ฮันนี่ มอบโชคให้ลูกหลานสุผู้สุคน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา สาธุ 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 ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ